ออกไปนี่ก็สิไปรถหลอกว่าท่านเพิ่นว่าน่ะ
โอ้
บัดนี้เพิ่นได้ไปแล้วไปแล้วเพิ่นกลับขึ้นมาเพิ่นมาหาเมื่อคืนนี้
อืม เออ
ก็ได้ว่า โอ้ยเดือดเปลี่ยนเด้อว่า
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม อ่าเมื่อนี้ตามพ่อศูนย์อีกเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม แต่ว่าน้องไผ่บ่เห็นเมื่อนี้เห็นแต่พ่อศูนย์ผู้เดียวครับ เอฟ ซี ครับผม เสียงชัดเจนอยู่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมขอบคุณครับผม อ่า โอ้ยเป็นยังไงเนาะผู้ลงไปทั้งปุ่นเห็นยังเนาะ <laughs> ว่ามันเพิ่นเหลียวบ่เห็นเฮาแต่แล้วเนาะ
เห็นอยู่
ว่า เดี๋ยวเห็นอยู่
เดี๋ยวเห็นรถอยู่เลยเฝ้าขึ้นเมียอาบน้ำ
เออ เออโอ้ก็เลยเฝ้าขึ้นเมีย
ขึ้นเมียอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ถอยลงไปวัดกันได้อว่าท่าน้
โอ เออโอ้เห็นรถมากก็เลยเฝ้าเอาหน้ามันบ่พอ
อาบน้ำ
อืม
อาบน้ำสาหัวตอนท่านก็เปิดวังหันนี่แหละแล้ววังหัน
เออ เอาพอ ครับผมเอาเบื้องต้นไปก่อนพอเลย เออมาเนี่ยไหลมาแม่ก็สิมาเรื่อยละมันสิไหลมากคือน้ำคือวานเนาะพอเนาะ
อืม
อืม นี่แหละเพิ่นว่า
พ่อสัปเหร่อครับผมโอ้น้ำหาหอดต่อทัน
ครับผม เออ ไปยังเนาะซุ่มนี่ว่าซั่นเนาะ
เออ จนเมื่อยแล้วพ่อเอ้ย
เออ
อืม เอาเอาเอารอติดตามน้ำกันนะครับ
ย่างไปย่างไปย่างมาจนเมื่อยบ่
อืม
เออ
โอ้
อืม
เห็นรถอยู่
เฮ้ยเชียว
เออ
พวกนั้นมาเลยตัวแต่ว่ากูสิพาไปอาบน้ำก็น่าสิลงพาลงไปหาเพิ่นไว้ให้มันสิขากันไว้เสียเวลาว่าท่าน
เออ เออ
อ่ะ
เออ
โอ
ได้ฟ้าว้เล่นมาพอ
เลยเปล่า
เออ
อืม
ครับ เอฟ ซี ครับผมมา เออ อืม
อืม
อันดู
ไปแล้วมาแล้วไปแล้ว
อืม เนอะ
บอกไปมันขึ้น
โอ้ปูน
ต้นโพน
ปูต้นโพไปแล้วบ่พอ
ไปแล้วมาแล้ว
ไปแล้วมาแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
เออ
อืม
เปลี่ยนแล้ว
คือว่าจังสันอีกเนาะบาทเนาะ
โอ้ย
ห้า ห้าเจ็ดหนึ่ง
เออ
เอา ตั้ง หลักบ่ให้ได้ถึงที่นี่พอ
เออ เอาจังไหนเพิ่นมาหาพอเพิ่นบอกว่าว่าเพิ่นสิไปมือใดพอ
บอกเพิ่นไปมึงขึ้นว่าน
โอ้
เพิ่นมานั่งเว้าอยู่หันล่ะ
เอา
เออ
ว่า
พ่อเดี๋ยวหลังเลขออก
อืม
ห้าหกสาม
เออ
ล่างสามสองเนาะ
อืม
อ่าเข้าสามตัวสลับ
แมนอืม
อ่าแล้วก็สองตัวตรง
สองตัวตรง
คือว่า โอ้ยหายากกูถึงสิเป็นโต๊ดเป็นหยังกัน
อ่า
อืมบอกเห็นว่าคักปานนี้แล้วว่าทำไม
เออ
อืม
ก็คือขึ้นต่อมาขึ้นต่องวดมา ว่าจังไหนก็พอเริ่มจะไม่รูปบาทนี่
อืม
ตองวดนี่มันก็คือว่าตองวดมันให้มากอะ
เออที่
ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
เออห้าเจ็ดศูนย์ กับเลขล่างกับสิบสี่
อ่ะ อ่าสิบสี่สองตัว
เออ สองตัว
อ่า
มันเพิ่นก็เลยว่าสิไปไม่หรอกไปเบิ่งไม่ให้เพิ่น
สิไปเบิ่งมาให้คักคัก
เออไปเบิ่งคักๆมาให้
มันบ่ทันได้แจบ
เออ
คักๆว่าวันที่สิบสี่เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้
โอ
โอ้วัน้ที่สิบสี่สิไปเบิ่งมาให้คักคัก
เออ
อืม
มันมาหามึงขึ้นบ้านนี่ได้ว่าไปเด้อ เอฟซีเพิ่นสิมาหลายอยู่
อืม
เออ
ไปมาจ้าไฟจ้าฟ้าไฟฟ้ามา
อ
เออ
เพิ่นน่ะ
ืม
อืม
ฟ้ามาบอกเบิ่งคักๆตรงมา
อืม เออ
อืม
เพิ่นก็เลยว่าเออสิไป ออกไปสิไป
เออ
ออกไปนี่ก็สิไปรถหลอกว่าท่าน
โอ
โอ
เพิ่น้ว่าน่ะ
้
บัดนี้
อืม
อ่า
เพิ่นได้ไปแล้วไปแล้วเพิ่นกลับขึ้นมาเพิ่นมาหาเมื่อคืนนี้
โอ้มันคือดีล่าสุดแล้ว
เออ
เออเพิ่นก็ได้ว่าโอ้ยเรียกเปลี่ยนแต่แล้วว่าหั่น
ว้าย้
โอ
ไปเห็นก็ไปเห็นบ่แม่นตัวเก่าแล้วล่ะว่าท่านแต่ว่าเปลี่ยนสักสุดท้ายตัวท้ายมันล่ะว่าท่าน
อ๋อ เออ
อ้าว
ก็ได้ถามว่าตัวใดล่ะปู่บอกมารู้ว่า
อ่า
อืม
ห้าเจ็ดหนึ่งว่าท่านเพิ่นว่า
โอ้
มันแม่นบ่ล่ะแม่นแล้วห้าเจ็ดหนึ่งหั่นล่ะตัวมันแท้ว่าท่าน
เขาข้างหน้า เขาข้างหน้าหรือเขาข้างหลังพอได้ถามเพิ่นบ่งวด
เออ
เออเขาหน้ากองสลากบ่หรือเขาประตูหลังเขา
อัน เขาทั้งหน้า
โอ้
เขาทั้งหน้า
เขาทั้งหน้า ก็เลยไปเห็นลูกปิงปองลูกเดียวนั่นล่ะ
โอ้
โอ้
เห็นลูกเดียว
อืม
ก็ขึ้นขึ้นหนึ่งขึ้นมา ลูกเดียวนะหนึ่งขึ้นมาว่าท่าน
อืม
ผมหนึ่งขึ้นมา
เออ
เออ พอดีได้ก็สิเอาใส่เจ็ดว่าท่านแต่ว่าน่ะสิใส่เจ็ด
โอ้ อืม
มันก็เป็นหาเจ็ดหนึ่งว่าท่าน
โอ้
มาจำมันขึ้นเอารถไว้บ่เพิ่นเรียกร่างนั่น
อืมอันอันเก่าคือเพิ่นมาให้นี่คือเจ็ดห้าศูนย์บ่
เจ็ดหาศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
โอ
มาเป้ลี่ยนตัวตัวหลัง
ว้ายว้ายว้ายว่าหันเปลี่ยนตัวหน้า
อืม เออว่าหันเปลี่ยนแต่หน้าบัดนี้มาเปลี่ยนตัวหลัง
อืมเปลี่ยนตัวหลังบ่เป็นหาเป็นหาเจ็ดหนึ่ง
โอ
มั้นแม่นบ่ล่ะปู ว่าว่าแม่นแม่นอยู่แล้วมันตัวแดงจึงครึ่งอยู่แม่
โอ
โอ
ว่าแท้
้
้ตัวแดงครึ่งดีบัดนี้
เออก็ใส่ใส่อันเก่าล่ะไป
เออ
ชุดดำล่ะไป
เออใส่ชุดดำไป
เออชุดดำบอกเด้อย่าใส่ไปว่าชุดแดงมันบ่แม่นว่าหั่นมันบ่แม่นว่าหั่น
เออ เออเออเออ
อื
ผมสั่งปูที่เดี๋ยวนี้ว่าหั่น
ม
เออ
โอ้ขอโทษหลายๆว่าหั่นเห็นบ่ฉันแก้มือให้แล้วอันนี้คือลำไรแท้ว่าหั่น
เออ เออ
โอ้อย่าบอกดูเลยแม่เต้
เออ
ก็เว้าให้ว่า
โอ้ จนบอกว่าขึ้นลำไรแค่บัดนี้
เออหวยลำไรตัวบ่ถือว่าซั่นเนี่ย
เออ
หนีตัวผู้คนมาตัวว่าซั่น
เออ เออ
ก็เลยแล้วก็ว่าจันล่ะ
โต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 
อืม
แล้วเปลี่ยนให้ได้ล่ะ
อืม
อืม
แต่เราก็ว่าอยู่ตัวเก่าก็อย่าถิ่มมันเด้อว่าหั่น
เออ
หามันหลงออกตัวเก่าก็มีดีว่าหั่น
อ
โอื้ก็คือว่าหันเนาะคือยัง
ม
เออ
ว่าหันเนาะ
เออคือว่าหั่นล่ะ มันเป็นเปลี่ยนแล้วล่ะเปลี่ยนตัวนี้แล้ว มันเป็นหนึ่งบัด
อืม ให้เป็นให้เป็นหนึ่ง
เออเป็นหนึ่ง
หนึ่งนี่เป็นเจ็ดหาหนึ่งบอกเฮ้ยหาเจ็ดหนึ่งพอ
เจ็ดหาหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
อัน ห้า
ห้าเจ็ดหนึ่ง
เออห้าเจ็ดหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้หาเจ็ดหนึ่งดิ
อ่าเปลี่ยนตัวสุดท้าย
อืม
โอ
เออเปลี่ยนตัวท้าย้
ต่องวดคือห้าเจ็ดศูนย์
เออ
อ่า
อืม งวดที่แล้วเปลี่ยนตัวหน้า
เปลี่ยนตัวหน้า
งวดนี้เปลี่ยนตัวท้าย
ตัวท้าย
เอา เอฟ ซี เอ้ย อย่าหลงสนเด้อครับเด้อ
อืม
<laughs> วางคักคัก อ่ากะบ่เป็นเปลี่ยนดอกเพิ่ม
เพิ่มเนาะ
เพิ่ม
อืมเพิ่ม
อืมเพิ่มเบาพี่น้องบ่หลายหาง
เพิ่ม
อันเลขล่างนี่เพิ่นเว้าจังไหนบ่พอเพิ่นเว้าบ่ถึงบ่
ฮะ
เลขล่างเพิ่นเว้าถึงบ่
เลขล่างน่ะ
เออ
เลขล่างมันอยู่ตัว
โอ้
เลขล่างอยู่ตัว
อยู่ตัว
เด็กนางอยู่เลย
เอองวดนี้อยู่ตัว
อืม
แต่ที่เฮ็ดเอาเองก็เฮ็ดจังไดก็เฮ็ดเอาโลด
อ่า
อืม
เอาสิเฮ็ดจังไงล่ะพ่อ
นะ
เฮ็ดจังไงหนึ่งสี่ก็สิบ่สี่หนึ่งเท่านั้นบ่
กันเท่านั้นล่ะเฮ็ดเอาโลดยังวะ
เออ เนี่ยมันก็สิตัวเก่าหั่นแหล้วเนาะ
อ่า โอ้พลิกแพงเอารถ
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่าให้กลับบ่ได้หรอกว่าท่าน
เออ อืมฮะ
ให้กลับบ่ได้ว่าท่าน
ให้กลับบ่ได้
ให้เว้าบ่ได้เลยว่าท่านเดี๋ยวแต่สิเฮ็ดเอาเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ
โอ้้
กลับเพิ่นว่ามันคือหลายตัวว่าท่าน
อืมโอ้ที่ที่แรกเพิ่นให้มาหาเจ็ดศูนย์
เออครับ ครับผม
เออ
อ่าบัดนี้เพิ่นก็เลยไม่ให้บอกว่าหาเจ็ดหนึ่ง
หาเจ็ดหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
เพราะว่ามันไปเห็นเด็กหนึ่งอยู่ดูที่กล่องว่าท่าน
โอ
อืม
แดง้จึงครึ่งอยู่ว่าท่าน
อืม
ว่ามันก็สิได้ตัวเดียวนี่ตัวฉันได้ตัวเดียวก็สิไปใส่เจ็ดมันก็สิแม่นตัวว่าท่านคิดว่าน่ะ
เออ เออ อืมเอาไว้เบิดเด้อครับเด้อเห็
เออมันก็สิแม่น
อ่า
นบ่งวดที่แล้ว
ของเพิ่นแล้วล่ะ
เออ
มาหันเปลี่ยนตัวหน้าเนาะ
มาเปลี่ยนแท้ๆมันยังอยู่หม้องเก่าอยู่
อ่า
เออ
อ่าเนาะ
เออ
โอ้ อืม
เพิ่นว่าจังได๋ก็สร้างของมันเพิ่นเพิ่นสิมาบังไว้คือบางหันบ่พอ
จากยังว่า
งวดบางหันก็บังนี้
บางเป็นข้อสงสัยอยู่คือว่า
เออไปแท้สองมาบังปั๊บรถแหม อืม แต่ว่ามวยตะบอกปุ๊บก็ไปปั๊บเลยเห็นบ่
ไปปั๊บเลย ออก
อืม
ออกจากนี้ก็สิไปรถหลอกว่าท่าน
โอ
เออ้
เลยไปเลยเลย
เออ
ไปเลยมาเมื่อคืนนี่ไปมาแล้วว่าท่าน
ไปมาแล้วเจ๊
เออ
อืม ว่าไปเงี้ยมันคือไปไม่ไปไว้มาไว้เถอะว่าท่านว่า
เออ
อ่า
โอ้ยไปแตะมื่อคืนนี่ที่เราว่าท่าน
โอ
อ้ืม
โอ้งวดนี้เขายืนเฝ้าเลยบ่พ่อ
เออยืนเฝ้าเลยไป
โอ้
อืม
อืมงวดว่าหันเขาว่ามาลอยติ
มาลอย
อ่าเศร้าสงับสงไงก็ขึ้นมาเจ๊
เออ
คือจังเป็นรักเขามานี่เจ๊
เอองวดนี้ใจเย็นพูด
เออ
โอ
เออ้
เห็นคักแล้วว่าท่านมา
อืม
เห็นคักๆแล้วจังมาว่า
อ
เออื
ม
มีลูกปิงปองลูกเดียวนั่นล่ะว่าท่าน
โอ้ที่มาที่มาเห็นอยู่หันติ
เออไม่เห็นเรื่องแดงครึ่งๆคือหนึ่งตัวเดียว
อื ม โอ
โอ้ตัวแดง้จึงครึ่งเลย
อืม